สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันอีกคลิปหนึ่งแล้วครับเนาะ หลังจากที่หายไปหลายมื้อ ผมก็บ่ค่อยมีเวลาปานใดก็มีภารกิจส่วนตัวหลาย ก็ได้มีโอกาสได้ไป คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นก็บอกว่าเออดีแล้วล่ะ เฮ็ดไปน่ะดีแล้ว คนที่เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่ก็เรื่องของเพิ่น จักมื้อหนึ่งเพิ่นสิเห็นเองล่ะนี่ก็คือคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ บางคนก็สงสัยว่าผมคือยังบ่เปิดหน้าเปิดตา จริงๆก็อยากเปิดอยู่ครับแต่ว่าผมก็ มีเหตุผลก็คือผม มีคนรู้จัก ก็หลายอยู่ <laughs> มีลูกน้องก็หลายอยู่เนาะคนรู้จักกันแล้วก็ ผมเป็น นักดนตรีนะครับเป็นนักดนตรีเป็น คนเล่นดนตรี อ่าเป็นแต่งพงแต่งเพลงพร้อมก็เลยบ่อยากเปิดเผยปานใดเปิดไปคนก็รู้จักหลายคือว่าล่ะ อืมมาเฮ็ดคลิปแบบนี้ก็ถือว่า ผิดผิดไปจากตัวตนอยู่แต่ว่า ก็ต้องเฮ็ด เพราะว่าผมเป็นคนที่มี ความคิดว่าบ่อยากให้คนไทยนี่ถือเอาเปรียบ นะครับเนาะ บ่อยากให้ผู้ใดมาเอาเปรียบ เหตุให้ประเทศไทยนี่เสียผลประโยชน์คนไทยเสียผลประโยชน์ อ่า ตามนั้นนะครับเนาะ คลิปที่แล้วผมก็ได้ เอ่ยไปถึง ยุทธวิธีของสาวลาว สาวลาว เปิดใจคือว่าล่ะว่าเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เป็นข่าวมา ก็เกิด เสียงวิพากษ์วิจารณ์มีคนต่อต้านมีคนบ่มักก็มี คนมักก็มีเป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะ มาว่าว่ากันดอกอันเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องของ คนสองคน หรืออาจสิหลายคน <laughs> เพราะว่าสาวลาวเพิ่นก็บ่ได้มีผู้บ่าวไทยผู้เดียวเพิ่นก็มีผู้บ่าวไทยหลายคนบ่าวต่างประเทศก็มี บ่าวลาวนำกันเองก็มี อันนี้ก็เข้าใจเพิ่นคือกัน มีโอกาสเพิ่นก็ต้องเอาเนาะ เพิ่นก็เปลี่ยนแปลงจาก ที่เคยแบบเปิดเผยตัวตนแบบ สง่าผ่าเผยบ่ย้าน บ่ย้านเสียงวิพากษ์วิจารณ์บ่ย้านคนว่าละมันเถาะ พอมีกระแส มีคนไปวิพากษ์วิจารณ์เพิ่นเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงคือ เงียบลงไปบ่เปิดเผยตัว ทุกคนก็หลายหลายคนที่เคยเป็นข่าวก็เงียบไปเลยหายไปเลย เหตุนั้นบางเฮานี่เข้าใจว่าเพิ่นนี่เลิกไปแล้ว แล้ว บ่าวไทยสูงวัยนี่ก็ พากันเฮ็ดลาบ พากันเฮ็ดลาบมันว่าคงสิเลิกกันแล้วล่ะความจริงบ่แม่นหรอกครับ ความจริงตรงกันข้าม การเปิดใจของเพิ่นนี่ก็ยังมีคือเก่า มีคือเก่าแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเปิดเพิ่นบ่ได้ออกคลิปคือเก่า เพิ่นก็ไป เพิ่นสิมีคนติดตามเพิ่นอยู่อยู่เก่าแหละจากคลิปเก่าๆล่ะ มีคนเข้าไปเพิ่นก็ล็อกไว้ล็อกไว้ เมื่อใด เพิ่นตอบไลน์ตอบอิหยังบ่ทันนี่เพิ่นก็บ่ตอบ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ หายไปเลยเด้เพิ่นมื้อหลังมาเพิ่นก็มาตอบคือกัน อืมสำหรับคนที่เพิ่นว่าเพิ่นโอเคเพิ่น เบิ่งแล้วว่ามี ถูกตาเพิ่นเพิ่นก็ อ่าเพิ่นก็ ติดต่ออยู่คือว่าผูกสายผูกสายสัมพันธ์อยู่บ่ได้ถิ่มไป สำหรับคนที่บ่เข้าแล้วก็เบิ่งแล้วบ่เป็นตา เพิ่นก็ สลัดถิ่มไปหรือว่าก็บล็อกไปก็มีคือกัน อันนี้บ่แม่นเรื่องผิดหรอกครับเป็นสิทธิของเพิ่น เพิ่นก็เลือกได้เพราะว่าเฮาไปเสนอตัวว่าหนุ่มไทยเนี่ย สูงวัยเนี่ยไปเสนอตัวกับเพิ่นเองให้เพิ่นเองเนาะ อืม แล้วก็หนุ่มไทยนี่ก็บ่ได้หลาบเด้อครับถ้าลางคนนี่แล้วไปแล้วก็คิดว่าสิแล้วก็บ่แม่นเด้ <laughs> อย่าเข้าใจว่าเพิ่นเลิกเด้อ ยังติดตามคือเก่าเด้อ ถ้าลางเที่ยก็กลับไปหาสาวผู้เก่าก็มี อืม หาผู้ใหม่ก็มี เออ ผมก็ยังว่าอยู่เออเอากับมันทิศที่ที่ของเพิ่นน่ะเบิ่งๆไปกับเป็นตาฮักดีเป็นตาม่วนดีเออบ่เป็นหยังดอก เรื่องใดมันก็บ่เป็นเรื่องร้ายแรงเนาะ เฮาเบิ่งถ้าในแง่ที่ว่า อ่าเป็นเรื่องเป็นตาฮัก เป็นตาฮักตลกก็เฮาก็ว่ากันไปเฮ็ดเบิ่งแล้วบ่ต้องไปเครียดกับมัน อืม เฮาก็ได้แค่ มามาทำความเข้าใจกัน อ่าก็ให้ระมัดระวังตัวอย่าสิไปจ่ายหลาย อ่าสำหรับ บ่าวไทยสูงวัยนี่ ผมมีข้อแนะนำเด้อครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่เสียเปรียบว่าติ อ่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่เสียเปรียบครับบ่ยากครับ คันบ่เสียเปรียบเนี่ยบ่อยากให้เสียเปรียบเนี่ยบ่อยากให้พลาดท่าไปเนี่ยบ่อยากให้เสียเที่ยวเสียเวลาไปเนี่ย นัดเลยนัดนัดสาวลาวเนี่ย ข่วมไปฝั่งไทยเลยไปพ้อกันอยู่แถว แถวแท้แดนเนี่ยก็ได้ แถวด่านซะอย่างนั้นคุยกันพาเพิ่นไปกินข้าวจ่ายค่ารถค่าเสียเวลาให้เพิ่นเนี่ยก็เฮาก็แสดงน้ำใจไป เนาะ ก็บ่ว่าเป็นเรื่องเสียหาย อ่าถือว่าเป็นการแสดงน้ำใจบ่ต้องบ่ต้องไปคิดหลาย คันคุยกันได้เพิ่นก็สิติดต่อสานสัมพันธ์เฮาไปเอง อ่าเฮาก็คันเฮามักเขาโอเคเฮาก็ สานสัมพันธ์คันเขาเล่นนำผู้สาวเขามักเฮาเฮาก็ติดต่อไป คัน คันเขาเบื่อคือเขามีผู้ใหม่เขาก็สินั่นเขาเองดอก อันนี้ผมก็ต้องขอ ขอสาวสาวลาวพร้อมเด้อครับอย่าอย่าอย่าใจร้ายหลาย แบบว่าอย่าเลือดเย็นกับผู้เฒ่าหลาย <laughs> อย่าเฮ็ดคันบ่มักก็บอกเพิ่นว่าบ่มักดอกเด้อพ่อใหญ่ว่ากันก็ว่าไปพี่เพ้อก็ว่ากันไปกันเอิ้นพ่อใหญ่เพิ่นย้านเพิ่นเครียดก็ได้ พี่เพ้อจะก็ว่าไปบอกเฮาก็ ฮักกันเป็นพี่เป็นน้องเอาเท่านี้เนาะมีหยังก็เว้าจากันได้เฮาก็เว้าไปกับเพิ่นดีๆบ่ต้องไปขาดปุดให้มันเสียน้ำใจเนาะ ไปฮอดบ้านคิดฮอด คิดฮอดห้องน้ำคิดฮอดส้วมคิดฮอด รถมอเตอร์ไซค์คิดฮอดจักรยาน คิดฮอดตู้เย็นไฟฟ้า ที่เพิ่นเคยให้แน่นะครับเนาะ อย่าจะเอามาเฮ็ดแบบ แทง บอกกูสิบ่เอาดอกกูก็ต้มมันไปเรื่อยเอาเงินไปเรื่อย อย่าจะเฮ็ดหรอกครับ เนาะมันเป็นบาปซื่อๆ ผมก็แนะนำได้เท่านี้ล่ะแล้วก็บ่าวไทยก็ คันนัดเพิ่นว่า ผมมาฟังไทยนี่ก็เว้ากันเลย อืมเว้ากันดีๆก็เพิ่นว่าจั่งใดพ่ออ้ายพ่อสิ อยู่กับเจ้าได้บ่เจ้ารับได้บ่ คันเพิ่นรับได้เพิ่นก็ โอเครับได้ เฮาก็จั่งค่อย ว่ากัน เนาะ ก็สานสัมพันธ์กันไปบ่ต้องไปเครียดไปขมกันเพราะว่าต่างคน ต่างคนต่างมีใจให้กันเนาะ บ่าวไทยก็มีใจให้เขาเขาก็มีใจให้บ่าวไทยแต่ว่าใจเขานี่สิฝังสิ มีอิหยังแอบแฝงอยู่บ่เฮาก็บ่รู้จักก็นี่ก็ต้องระมัดระวังตัวในจักหน่อย เอออย่างที่บอกล่ะขออย่างเดียวสาวลาวอย่า อย่าเลือดเย็นอย่าอำมหิตกับผู้เฒ่าไทยเท่านั้นล่ะครับ อ่า ก็มี มีเท่านี้ล่ะ เดี๋ยวมื้อหลังผมได้ข้อมูลผมก็สิมาแนะมามามาบอกอีก อ่าผมสิบ่ อ่าไป ดุดันไปให้อิหยังกับผู้ใด เนาะครับเนาะ ก็เอาว่าก็ด้วยเหตุผลเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน ความฮักมันเป็นสิ่งที่ดีครับสิ่งที่สวยงามแบบเพิ่นว่านั่นล่ะ อืมฮักกันดีกว่าซังกัน แต่ว่าจะสะตมสะตัวกันเท่านั้นล่ะ อ่า มีมีที่แนะนำมีที่ขอร้องเท่านี้แหละครับ อืม ก็เพิ่นก็บ่ได้เงียบไปดอกว่าไปก็สิขอทบทวนจักหน่อยสาวลาวกับบ่าวไทยนี่เพิ่นบ่ได้เงียบเด้อครับแต่ว่าเพิ่นแล้วไป อืม แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของเพิ่น คิดเอา บ่าวไทยว่าจังใดจังของจังสิบ่ ครอบครัวเดือดร้อนเจ้าของบ่เดือดร้อน ในภายภาคหน้าก็เบิ่งเอา อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องที่มาอัปเดต ข้อมูลที่ผมได้รับแจ้งมา สายข่าวทั้งพุ่นล่ะ ทั้งไทยนี่ก็มีครับอืม ทั้งมาอยู่ประเทศไทยพี่ก็มีแต่ว่าก็ยังเปิดใจอยู่เดี๋ยวก็นี่ก็สิเว้าให้ฟังมื้อหลัง อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ พอกันเท่านี้ครับ อ่า รักและคิดถึงทุกคนนะหวังดีทุกคน เนาะ พอกันไหมคลิปต่อไปครับ ผมก็บ่ค่อยมีเวลา พยายามจะหาโอกาสมา มามาคุยกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะ อย่าเจ็บอย่าจนแล้วก็ช่วงนี้ฤดูร้อน อย่าไปตากแดดหลายครับเดี๋ยวเป็นลม มันได้จากโลกนี้ไปแบบบ่ได้สั่งผู้ใดเด้ <laughs> คัน ให้ดีก็ให้กำลังใจ ช่องผมเด้อครับคนเบิ่งกันน้อยหน่อย เออ ผมก็จัดแบบนี้แหละผมก็ออกคลิปแบบนี้แหละสไตล์ผมบ่บ่บ่ได้มี อีหยังนะเว้ากันตรงๆ คบได้วันต่อไป <laughs> สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามเด้อ สวัสดีครับ